สถานธรรมพุทธครุการามตาดเข่งขอเชิญญาติธรรมผู้สนใจปฏิบัติธรรมร่วมสวดมนต์ออนไลน์ หรือหากสนใจมาปฏิบัติธรรมสามารถเดินทางเข้ามาที่วัดเพื่อลงทะเบียนได้ทุกวันทุกเวลาไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเรายินดีต้อนรับญาติธรรมทุกท่านพุทธครุการามสถานฝึกตนสร้างคนให้เป็นพระพุทธครุโต
นะโมพุทธสุตานะทีปังกโรอรหันตสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธโมทีติรัตนะโมทีอรหันตสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธสุสะอรหันตสัมมาสัมพุทโธ ตัณหังกโรมหาวีโร เมธังกโรมหายโส สารนังกโรโลกัญโย ทีปังกโรชุตินทโร โกณัญโยชนะปาโมโค อัคคโรปุริสาสโภ สุมโนสุมโนทีโร